ทีนี้มาดู การสร้าง พาราโบลา กราฟพาราโบลาโดยใช้ โปรแกรมออนไลน์เลยนะ กูก็เข้าไป ในสถาบันของ GeoGebra เขานะเข้าไปในแอปดาวน์โหลด นะเขาเลือกที่ Start ที่ เวอร์ชัน6เลย ถ้ามีคำว่า Start เนี่ยเล่นในอินเทอร์เน็ตได้ทันที แต่ว่าถ้ามีดาวน์โหลดเนี่ยต้องลงเครื่องมาก่อนนะ นี่แสดงว่าลงเครื่องได้ด้วย เล่นบนเน็ตได้ด้วยก็สตาร์ทเลย นะครับ แล้วถ้าเราเล่น PC แล้วก็ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ถ้าเล่นในมือถือหรือแท็บเล็ต iPad เราก็ต้องใช้เครื่องมือเนี้ย นะครับ ไอ้ Input ตัวเนี้ย ถ้าเราถนัด โปรแกรมคลาสสิก5เราก็สามารถดึงไอ้ Input ไปอยู่ข้างล่างได้นะ ทำอย่างนี้คลิกตรงเมนูนี้นะเมนูก็ต่างกันนะ ไปที่วิวตรงนี้ ไปที่วิวนี้ Input bar นี่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราจะใช้กราฟิกด้านหนึ่งแล้วก็ เป็นเทคด้านหนึ่งแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ พอดีกูเซตไว้เป็น1 2 3มาแล้วนะมันไม่ต้องย่นนะตรงนี้ก็คลิกขวา นะเอา grid ออก no grid no access ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะ แล้วเอาก็คลิก เวลาทำอะไรเสร็จเนี่ย คลิกปุ่มตรงนี้หรือกด Escape ให้ตัวชี้อยู่ตรงนี้ มันก็จะไม่วุ่นวายเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องมือมันค้างอยู่เราไปแตะตรงหน้าจอมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ ลง point มาจุดหนึ่งจุดนี้มันจุด เราเรียกว่าจุดvertex หรือจุดยอดของพาราโบลา อันนี้มัน ไม่กระตุกไม่ตัดจุดตัดเราไปตรงนี้ไปตรงนี้ ไปตรงเกือกม้าแม่เหล็กคลิก to grid นะครับ ให้มันเข้าลงจุดตัดพอดีมันจะมีคู่อันดับเห็นชัดๆเห็นไหม ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็สร้างแกนพาราโบลาขึ้นมาอันหนึ่ง สนุกเล่นไปเถอะนะ ได้ประโยชน์กับสู่เด็กๆตรงๆด้วยไม่ต้องมาท่าเยอะ ท่านั้นท่านี้พอดีเจ๊งกระบงนะ เนี่ยลงมานี่นะ อันนี้ใช้เวอร์ชัน6นะ อันนี้จะเป็นจุด อะไรอ่ะเป็นจุด F โฟกัสจุดโฟกัสเปลี่ยน rename นะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเราจะใช้ภาษาไทยไม่ได้ไม่ใช้ภาษาได้พิมพ์ได้ นะ ส่วนที่เป็น Directrix แล้วก็ใช้วิธีการสะท้อนนะมาตรงนี้กด Escape ก่อน ก็ถึงจะกด Escape มาที่ Reflect About Point เนี่ยกดปึ้งเลย แล้วว่าไงจะมีคำสอนใช้อยู่ตรงข้างล่างพอดีรูปปูบังอยู่ ก็ กดที่ จุดที่ต้องการให้สะท้อนก็จุดสะท้อนนี่ปึ้งนี้อันนี้แล้วเราก็สร้างเส้นตั้งฉากหรือเส้นขนานก็ได้เส้นตั้งฉากเส้นอย่างนี้ตั้งฉากกับแกน x เนี่ยคือเส้น directrix จากนั้นเราคลิกขวาแล้วก็ซ่อน object เลยอันนี้คือเส้น directrix เราไม่ต้องมาเคลื่อนที่เพราะว่าเรา กด escape ก่อนใช้งานเด็ดกด escape ปุ่มนี้ก็ใช้ได้ตามปกตินะถึงจะลาก เห็นนะ ทีนี้เราก็สร้าง พาราโบลาได้เลย สร้างพาราโบลาได้เลยถ้าจะสร้างสองอันหงายอันคว่ำอันแล้วก็มาใส่นะเด็กเวียนหัวทำที่เดียวนี่แหละเดี๋ยวอีกอันนึงไว้ เนี่ยบางคนบอกให้ทำอย่างนี้ สองอันผมไม่ต้องดูให้ดูให้จดจ่ออยู่ที่เดียวนะ อันนี้ทำยังไงมาตรงนี้ลูกคลิกกดแท็กพาราโบลาปั้ง แล้วก็ไป คลิกที่โฟกัสแล้วคลิกที่ directrix มันก็จะเกิดเป็นพาราโบลาขึ้นมานะครับกด Escape ทุกครั้งเวลาทำเสร็จ ถ้าอย่างนี้เราเลื่อน สกรีนได้ถ้ากดเราเลื่อนสกรีนได้ ตรงนี้คือแกนพาราโบลาอะไรก็ตามที่เราไปคลิกเนี่ยมันจะมีสมบัติขึ้นให้เราก็ทำเป็นจุดเล็กๆอันนี้คือสีเป็นสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมอันนี้ก็ทำเป็นสีได้นี่คือ สี อันนี้มันสีขอบมันสีม่วงนะ อันนี้ก็สามารถทำเป็นขนาดได้คลิก ข้างล่างนี่เบอร์5ขยายได้ปะดึงเบอร์13นะ ก็เอานี้ตรงไหน อันนี้เป็นนี่คือสีม่วงนี่คือพาราโบลามันเกิดขึ้นได้ไงตามนิยามก็คือเราใช้จุดเนี่ย จุดหนึ่งนะไปจุดใดๆบนพาราโบลาจุดไว้ จุดเสร็จต้องดูแล้วมันเลื่อนตามพาราโบลาหรือเปล่านะ จากนั้นเราก็ลากส่วนของเส้นตรง อย่างนี้เนี่ยตามนิยามเลยมันเกิดเพราะอย่างนี้เส้นเนี้ยมันเกิดเพราะอย่างนี้แต่เราทำ ย้อนหลังลากเส้นตั้งฉากแป๊บ เนี่ยเป็นเส้นตั้งฉากอันนี้เป็นเส้นไกด์นะไม่ได้เอาจริงนะ เสร็จแล้วเราก็ไปจุดนี้ ลงจุดตรงนี้ให้เป็นจุดสีดำ เราลองเลื่อนดูก่อนใช้ได้ไหม ไม่ได้อย่างนี้มันไม่อยู่นะ ถ้ามันไม่อยู่เราก็ลบทิ้งไปกัน delete ทิ้งไปก่อนเอาอย่างนี้ ไปที่จุดนี้ไปหา intersect มา ตัดอย่างนี้ นะจุดดีแล้วเป็นจุดดำๆเนี่ยเกิดจากการทับกันของ object สองอันถ้าเป็นสีฟ้านี่จะเป็นอิสระ ตรงนี้เราก็ซ่อนยังไงเราคลิกขวา show object มันขีดถูกใช่ไหมแล้วก็ไม่โชว์ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็คลิกตรงนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ลากเราเอง เรียบร้อย มาดู คลิกตรงนี้ เรามาดูว่ามันจะมีอะไรให้ดูมั่ง มีสไตล์ไหม นี่มีสไตล์สไตล์คือเส้น duration นี่ไงตรงนี้ ถ้ามันต้องเส้นอย่างนี้ได้ เนี่ยมันก็คล้ายๆกันเหมือนกับขับรถบรรทุกกับรถเก๋งอันนี้มันเหมือนรถบรรทุก ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยระยะเท่ากัน นะ อันนี้ไม่ต้องใช้ปวดหัวมันก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ยปิดไปเลยปิดไปเลย ปิดโค้ดเลยปะ อันนี้ก็จะมีสองที่เดี๋ยวบริเวณนี้เราก็จะพิมพ์เทคลงไป ทีนี้เราก็สามารถเล่นแอนิเมชันได้ เนี่ยมันจะหยุดตรงไหนก็แล้วแต่ระยะตรงเส้นตรงก็จุดเนี้ยมันจะระยะทางมันเท่ากันลองคลิกขวาแล้วเล่นแอนิเมชันดู เห็นนะ แอนิเมชันตู้ม เห็นไหมจะยาวแค่ไหนระยะทางสองข้างจะเท่ากันตลอด เดี๋ยว หน้าของดูตรงนี้ก่อน เนี่ยคุณเล่นบนอินเทอร์เน็ตเลยนะคุณไม่ได้ลงเครื่องอันเนี้ย เห็นนะ แล้วหยุดก็หยุดตรงนี้เนี่ย หยุดตรงนี้มันมีตรงนี้ ทีนี้ถ้าอยากจะเล่นแบบพิเศษพิเศษหน่อยครูก็ซ่อนตรงนี้ แต่เวลาเราจะใช้จริงๆเนี่ยเราต้องเปิดอย่างนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครูก็ show object ครูก็ออกไป ตรงนี้ครูก็ทำสีสมัยเอาสีน้ำตาลเข้ม เส้นจุดเล็กๆนะก็เล่นได้แต่ครูก็ไม่ได้เล่นในตำนานนะเนี่ยเหมือนก็ขับรถเก๋งนะก็ขับรถบรรทุก อันนี้ครูก็ ใส่ trace show trace ก็คือหมายถึงจุดลงจุดไง นะเสร็จแล้วก็ลงแอนิเมชันดู เนี่ยคือเซตของพาราโบลา นี่เล่นบนอินเทอร์เน็ตเลยนะไม่ได้เล่นในเครื่องนะ เล่นในเครื่องนั่นแหละแต่ดึงอินเทอร์เน็ตมาเล่นเห็นไหม เห็นนะ เนี่ยความหมายของพาราโบลาคือเซตของจุดทุกจุดที่อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งกับเส้นตรงคงที่จุดหนึ่งเป็นระยะทางเท่ากัน นะตรงนี้เวลาจะลบก็ เลื่อนเลื่อนนี้ก็หายแล้วนะง่ายๆนะ เลื่อนจุดนี้ก็หายแล้ว ทีนี้จะเอารูปกราฟมันมาแล้วทำไงอ่ะ เดี๋ยว ก็ ครับชักงงเข้าเกียร์อะไรอ่ะ เข้าเกียร์เมนู ไปเอา algebra มาแล้ว เมื่อกี้มันจะมีพาราโบลามันเป็นสมการใช่ปะ ตรงนี้ป่ะ มาแน่นอนตัวเนี้ย จะเป็นสีฟ้าป่ะล่ะนี่มาแล้วเห็นป่ะ มันต้องบังคับที่อันชีว่าก็คือไปทำที่สมการเพราะของมันหายไปแล้วอ่ะนะ ก็เรียบร้อย จะทำสมการเดี๋ยววันหลังคุยเพราะว่าขนาดนั่นมันใหญ่ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ มีจิต เมตตาอากาศกระคูก็โอนหน้ากาแฟมาไม่อยากจะเก็บค่าเรียนจริงๆบอกตรง บางคนก็ไม่สะดวกใจโอเคนะเอาวันนี้เอาไว้แค่นี้คุยให้ฟัง